อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ ปีเตอร์ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงตำหนิโซฟิยาอัมราบัตที่ทำฟาวล์แบบไม่จำเป็นนำมาซึ่งประตูในเกมที่พ่ายแพ้ต่อพาเลซคาบ้านเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อัมราบัตได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเป็นเกมที่สองติดต่อกันหลังเปิดตัวได้น่าประทับใจในศึกคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์แต่ชไมเคิลระบุว่าผลงานในนัดนี้น่าผิดหวังอย่างมากโดยเฉพาะจังหวะทำฟาวล์ซึ่งนำมาซึ่งการเสียฟรีคิกและเสียประตู เราพูดคุยเกี่ยวกับอัมราบัตก่อนเกมมันเป็นการลงสนามเต็มเกมครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกและเขาไม่ได้มีเกมที่ดีเลยเขาเสียลูกฟาวล์โง่ๆนำไปสู่การเสียฟรีคิก ผมคาดหวังจากนักเตะเดนมาร์กที่จะทำประตูได้ในเกมนี้แต่โยอาคิมแอนเดอร์สันกับจังหวะสับไกลแบบนั้นมันเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมจริงๆขณะเดียวกันชไมเคิลปฏิเสธที่จะตำหนิอองเดโอนาน่าเรื่องการเสียประตูอีกครั้ง เราสามารถพูดคุยกันว่าผู้รักษาประตูควรจะทำได้ดีกว่านี้หรือไม่แนวรับควรทำได้ดีกว่านี้หรือไม่แค่สนุกกับมันมันเป็นลูกยิงที่มหัศจรรย์มาก มิเกลเตต้าในใหญ่อาร์เซนอลยกคำพูดของยูเซนโบลต์สุดยอดนักวิ่งคนดังเพื่อเปรียบเปรยถึงไคฮาเวิร์ดหลังทำประตูแรกให้ทีมได้สำเร็จ กองหน้าชาวเยอรมันต้องอดทนอย่างมากกับเสียงวิจารณ์ในแง่ลบหลังย้ายมาค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมด้วยค่าตัว หกสิบห้า ล้านปอนด์กระทั่งสังหารจุดโทษซึ่งเป็นประตูแรกให้กับอาร์เซนอลในเกมบุกชนะบอร์นมัธ สี่ศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อาร์เตต้าเน้นเป็นพิเศษถึงฮาเวิร์ดในการแถลงข่าวหลังเกมโดยบอกว่า มันอาจจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแต่ก่อนอื่นเลยถ้ามีคำถามใดๆเกี่ยวกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเกี่ยวกับเขาเรารักเขาแค่ไหนเราปลื้มกับสิ่งที่พวกเขาทำมากแค่ไหน ผมคิดว่าในวงการกีฬายูเซนโบลต์เคยกล่าวไว้ว่าผมต้องฝึกสี่ปีเพื่อวิ่งเก้านาทีบางครั้งคุณทำอะไรมากมายแต่คนไม่เห็นแต่ในช่วงเวลานั้นคุณเห็นมันผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาเผชิญในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานั่นคือช่วงที่คุ้มค่าแล้ว